วันนี้ที่บ้านทำขนมไข่นกกระทาทองนะคะ เหลืองเหมือนทองเลย โอ้ย ใส่มันเทศใช่ไหมลูก
ค่ะ
แล้วก็แป้งอะไร
แป้งข้าว แป้งมันกับแป้งข้าวแป้งสาลี
แป้งมันกับแป้งสาลี อันนี้เราก็เอาพวกอุปกรณ์ที่มีใน เมืองนอกเนาะ มีอะไรก็ เอามาประดิษฐ์ประดอยทำ
ก็ต้องดูความมั่นคง
ฮะ
บางทีก็ต้องดูความมั่นคง
เออ อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเอง เพราะว่า มันไม่มีขายเหมือนเมืองไทยเราอะเนอะลูก
ค่ะ
น่ากินมากเลย ฟูดีจังเลย แม่ชิมลูกได้ปะ
กินได้เลยค่ะ
โห กรอบมากเลย
ร้อนนะคะ
กรอบโคตรเลย นี่ชม อร่อยมาก แป้งนุ่มมากเลยลูก นุ่มเหนียวอร่อยกรอบ เก่งจัง นี่ขนมไข่นกกระทาทอง
ถ้าเอาแบบนี้มาทำ
ฮะ อะไร พี่เขาจะทำ
ใส่ แป้ง กำลังฟู แม่ไปกวนพี่อิงทำไมเลย
จิ้งจก
ก็พูดทำไข่จิ้งจอก
ขนมไข่จิ้งจก ใครจะซื้อมึงอะฮะ อ่ะห้ามกิน แม่สั่ง ระวังน้ำมันเดือด
เอาไข่จิ้งจกไหม
อร่อย อร่อยมากเลย
ทำขายดีไหมลูกละบาท
น่ากินมากเลย